ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อยู่กับพวกเราในรายการ The Six สัมผัสที่ หก ครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับพลิกชีวิตจากร่วงเป็นรุ่งโรจน์
ต้องบอกว่าเป็นสายมูตัวแม่กันเลยทีเดียวนะครับ พาหนุนดวงสายมูพาเสริมบารมีคือแบบคือหนุนนำให้ชีวิตหลายๆคนแบบปังขึ้น
ปังขึ้นอ่า
ใช่ และคือร่ำรวยขึ้นจากคนที่ไม่มีกลายเป็นแบบโอ้โหเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
มี ใครอยากปังอยากพลิกชีวิตนะครับจากร้ายเป็นดีจากไม่มีเป็นมีนะครับผมต้องผู้หญิงคนนี้เลยครับสายมูครูเดียวสื่อตัวเลขพลิกชีวิตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหดีใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้น
จังเลยได้เจอครู
ตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้น
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้น
เกร็งไปหมดเลยตอนนี้
สบายสบายลูก วันนี้เหมือนมานั่งคุยกับครูเดียวสบายสบาย
ครูเดียวเป็นสายมูที่แบบมูมากๆจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เข้าไปดูในเพจมาก่อนที่จะเริ่มถ่ายเมื่อกี้
อืม
เพจของครูเนี่ยคือดูง่ายเรียบง่ายมาก
ลักษณะดูไม่ซับซ้อน
ครูเดียวชอบทำอะไรง่ายๆบ้านๆเพื่อให้ตั้งแต่คนไม่มียันคนมีให้เข้าถึงได้
อืมเห็นว่าครูเดียวเนี่ยเป็นกูรูหลายศาสตร์มาก มีศาสตร์อะไรยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ศาสตร์ที่ครูเดียวรู้เลยก็คือศาสตร์ตัวเลข
ศาสตร์ตัวเลข
ครับ
การตั้งชื่อ กราฟชีวิตไพ่แก้กรรม
อืม
แล้วก็การทำพิธีขมากรรมไม่รู้
เหมือนการขอขมากรรมอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่เป็นการขอขมากรรมแต่เป็นสไตล์ครูเดียว เป็นการมูง่ายๆ แต่ได้จริง
ขอขมากรรมด้วยการที่แบบช่วยคนที่แบบพังให้ปัง
แน่นอนเลย
ก็คือศิลปินหลายคนรู้จักอาจารย์นะครับมีใครบ้างครับ
มี มีเยอะอุ๊ยเราไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
อ่าโอเคโอ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ไม่เอ่ยชื่อแต่ว่า
เคได้ได้
ได้ได้ได้ส่วนใหญ่เขาจะมาเรื่องอะไร
ไปดูที่หน้าเพจเลย
อ่าส่วนส่วนส่วนใหญ่
โอเค
ไปดูที่หน้าเพจแล้ว
ก็คือแบบ
อ๋อ
ก็แล้วก็มีบางท่านที่ไม่ได้ลงเพราะว่าขออนุญาตไม่ให้ลงอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ย คือครูเดียวดู
อืม
ตั้งแต่นักธุรกิจใหญ่ๆระดับประเทศยัน
ครับโอ้
ดารานักแสดงนักร้องเยอะมากตอนนี้
ส่วนใหญ่ที่เขามาให้ครูเดียวช่วยเนี่ยเขามาให้ครูเดียวช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องเงิน
เรื่องเงินอ่าเรื่องเงินเรา
อ่าเรื่องเงิน
เงิน
ก็เหมือนกัน
ใช่งานเงินงานต้อง
งาน
งาน
มาคู่กัน
แล้วสิ่งที่คนที่มีเงินมีงานแล้วไม่มีความรัก
ฮะ
นี่เรื่องนี้ขาดไม่ได้
อืม สามอย่างนี้คือ
ขาดไม่ได้
สามอย่างนี้
หลักๆเลยแล้วก็สุขภาพแต่ว่าสุขภาพเนี่ยครูเดียวจะ
มี
ไม่ค่อยเน้น
อืม
อ๋อครับ
จะเน้นให้ไปหาหมอมากกว่า
แต่ก็ก็คือ
<laughs>
ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ก็คือ ก็คือมีอยู่ใช่ไหมเรื่องสุขภาพแต่ว่าน้อยอย่างเงี้ย
สุขภาพมีแต่ว่าคือบางคนเป็นโรคเวโรคอะ
น้อย
อ๋อครับ
แต่ครูมีเหตุผลที่ครู
ครับ
อืม
จะไม่ค่อยช่วยเรื่องสุขภาพ
อืมอ่ะมันเป็นเรื่องของเวรกรรมอะไรต่างๆอ่า
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอคุยกันเดี๋ยวก็จะรู้เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรทำไม
ได้ได้ครับ
ถึงไม่อยากช่วยเรื่องสุขภาพ
คือง่ายว่าศิลปินส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเขาก็จะ มาขอเรื่องงาน
งาน
งาน
เรื่องเงิน
เงินงานเงินทั้งนั้นเลยค่ะล้วนๆ
ลองไหมเราลองดูไหมเราลอง
ฮะ ได้ดิ
อยากได้ไหมล่ะ
อยากได้
งานแบบปังคงทนถาวรนะ
โอ้
มุ้ย
ไม่ใช่ว่าดังเป็นพลุแตกแล้วปลุ้มแล้วจบ
ลองมีเล่าสักเคสได้ไหมฮะ
เพิ่งออกรายการกับน้องเขาเป็นนักร้อง
ครับ
แล้วเจอครูเดียวจากการที่ไปถ่ายรายการเมื่อปีก่อนที่แหละประมาณเกือบปีกว่าๆน้องเขาขอขึ้นมานั่งบนรถครูเดียวแล้วพอนั่งแล้วครูเดียวนั่งหน้าอยู่แล้วน้องเขานั่งหลังคือครูเดียวเป็นคนที่รับสัมผัสได้
อืม ครับ
อ๋อสัมผัส
อืม
รับอย่างเงี้ยข้างๆซันกับบอสอยู่ข้างๆครูเดียวครูเดียว
ได้ด้วย
ครับ
ก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
ก็พอรับสัมผัสได้ก็จะรู้ว่าน้องเขามีอะไรในโอ้เยอะมากเลย
ครับ
อืม
แล้วเราก็พูดออกไปหมดเลยพูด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 เราก็คิดว่าการที่เราพูดครั้งนั้นแล้วถ่ายงานครั้งนั้นแล้วจบแยกย้าย
โอ้
ครับ
แต่ปรากฏมันไม่แยกย้าย <laughs> ไม่มีการแยกย้าย
ตีกลับมา
น้องเขาโทรติดกลับมาเพราะก็เลยได้ดูว่าน้องเขาแบบว่าดวงเขาดังแบบตอนนั้นคือยังไม่เจอครูเดียวดวงเขาดังแบบพลุแตกอะพลุแตกแล้วจบ
อ่า
ครับอืม
คือปุ้งเดียวแล้วก็หายเลย
จบเลยแต่วันนี้พอเขามาเจอครูเดียวตอนนี้ยิ่งดังไปใหญ่แล้วก็
มาเลย
อืม
โอ้
คงทนถาวรแล้วน้องเขาไปเจออะไรเยอะเลยเขาถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ครูเดียวพูดไปตรงทุกเรื่อง
อืม ตรงทุกเรื่องปัญหาที่เขาเจอนี่ครูเดียวพอจะเกริ่นๆมาได้ไหมว่าคือเรื่องอะไรที่เขาเจอหนักๆเลย
เจอคนคิดไม่ดีหรืองานจะมีคู่แข่งอะไรเนี่ย
อืม
อ๋อ
อืม
มันมันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย
มันเป็นธรรมชาติของไอ้นี่อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นบอกว่าจนแบบลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศคือพอให้ดูแล้ว องค์ลง
ไม่ใช่ค่ะคือเป็นลูกศิษย์ที่ครูเดียวพาไปมู
ยังไงครับ พาไปมูที่ต่างประเทศอ๋อ
ที่ต่างประเทศ ที่ฮ่องกงเดี๋ยวครูเดียวเล่าให้ฟังเลย
อ่ะฮะ
โอเคครับ
จะเล่าให้ฟังครูเดียวจัดทริปไปมูที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
อ๋อ
ปกติครูเดียวจัดไม่บ่อยเพราะว่าคิวไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าตอนนั้นคือลูกศิษย์อยากให้พาไปมูที่ฮ่องกงเคยได้ยินวัดแชกงใช่ไหมคะ
ครับ วัดแชกง
แชกงที่พวกนักธุรกิจดารานักแสดงหรือใคร
ที่เขาชอบไป
ไปเที่ยวใช่ไหม
จะไปไหว้ไป
กันอ๋อ
อ่าอ่า
ขอพรไปขอพรองค์แชกงเนี่ยนะคะปกติถ้าใครไปเนี่ยเขาจะต้องจ้างเออสินแส
ครับ
ครับ
มาทำพิธีใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะหมอดูในประเทศไทยที่ไปก็จะต้องไปจ้างสินแส
ฮะ
ครับ
แต่ครูเดียวไม่ครูเดียวโทรครูเดียวไปเองอยู่แล้วก็ไปกับทริปสามสิบห้า สามสิบหกคน
โอ้
อืม
ปรากฏว่าไปถึงเราก็บอกเราจ้าง local guide ที่นู่นคือไกด์ท้องถิ่นมา
การท้องถิ่น
ครับ
แต่ไกด์ไม่ได้ทำอะไรเลยให้เราแค่ยืมเขาเป็นที่ประดับแล้วก็คอยซื้อไก่ซื้ออะไรซื้อของไหว้ให้เรา
<laughs>
อ๋อซื้อ
ครับ
แล้วครูเดียวทำเองแล้วพอไปถึงปุ๊บครูเดียวก็ตั้งพิธีบวงสรวง
ครับ
ทุกคนก็ยืนพนมมือ
ครับ
ครับ
แล้วครูเดียวก็กำลังไปลนควันธูป
อ่
ทำเองเลยก็ลมควันธูประหว่างที่ทำปุ๊บหันกลับมาจะมาแจกซองธูปกับนักร้องท่านเนี้ยแล้วก็เออนักแสดง
ครับ นักอา
ครับ
แล้วพอมาถึงคนที่สามเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ปรากฏว่าคนที่สี่เขาก็บอกว่า ครูเดียวครูเดียวน้องเราหันกลับมาเราก็ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> คือแบบ
เป็นอะไรครับ
งาน คือ เขาจะมีอาการอย่างเงี้ยค่ะ
สถานการณ์ตอน สั่น
สั่นไปเรื่อยๆแล้วแบบแรงตาเขม็งแบบแบบอย่างนี้เลยนะแบบอย่างนี้จริงๆมี
ก็คือ เหมือนมีอะไรมาเข้าหรือหรือว่าองค์เทพลง
เป็นเทพเหมือนเทพจะลงคือจะมี
อ๋อ
ลงเขา
สิ่งบางอย่างกำลังจะลงพอครูเดียวเห็นปุ๊บ ครูเดียวกำลังจะยื่นซองให้เขาแล้วเขาสั่นเราก็เลยดึงกลับมา
ฮะ
พอดึงกลับมาปุ๊บทำกดเลย
กด
แล้วก็พูดปุ๊บพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บน้องเขาก็คายหลุด ซึ่งน้องอีกท่านหนึ่งเป็นนักธุรกิจเลยนะ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่น้องคนนี้เข้าเขานึกว่าครูเดียวจ้างมา
อ่า
ครูเดียวจะจ้างทำไมวะเนี่ย
เออ
เออจะจะจะจ้างมาทำไมถูกต้องใช่ใช่ใช่
จะจ้างจ้างมาเพื่อเหนื่อยด้วย กำลังทำพิธีอยู่แล้วเหนื่อยด้วย
เปลืองต่างหากด้วยถ้าจ้างมา
แล้วคือมันไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวพอเราข้ามไปฝั่งมาเก๊า
ครับ ฮะ
ไปที่ศาลเจ้า
ครับ
ครูก็ทำพิธีอันนี้อีก
ก็เป็นแบบเดิมอีก
แล้วที่เหนื่อยคืออะไรป่ะไปที่ศาลเจ้าที่มาเก๊าครูเดียวถือถือธูปหนูเคยเห็นธูปไหมลูกที่เมตรกว่าใหญ่ๆสีแดงอ่ะ
ฮะฮะ ทูบ ยาวๆใหญ่ๆอ่าเคยเคยเห็นอยู่
ยาวๆ ครูเดียวไหว้อยู่สามอันแล้วทุกคนพนมมืออยู่ข้างหลังอ่ะ
ฮะ
แล้วปรากฏว่าครูเดียวก็กำลังไหว้อยู่แล้วพอหันกลับมาปุ๊บจะเอาธูปไปปักธูปก็อยู่ตรงเนี้ยหันกลับมา น้องอีกคนนี้เรียกครูเดียว
ขึ้นอีกแล้ว
น้องก็เข้าอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
คราวนี้ครูชิบหายหามธูปก็หนักมาก
<laughs> ทูบสามอัน
ธูปหนักมากหนักหนักจริงๆลูก
เมตรเมตรกว่าผมเข้าใจอยู่
เมตรกว่าแล้วกลมใหญ่ๆ
อ่
ไอ้ทูบอะ
อ่ะ
าเข้าใจเข้าใจ
นึกออกใช่ป่ะธูปก้านสีแดง
ทูบก้านใหญ่
ครับ
ครูก็ถือไว้กับกำสามอันน่ะปรากฏครูก็ปุ๊บมือก็กดปักแต่คราวนี้สั่นหนักมากแต่ครูก็กดอันนี้จะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าแป๊บเดียวแต่ไม่นานครูทำพิธีเขาเรียกว่าปลุกเสกของ
ๆอ่า ปลุกเสกของ
ให้พวกลูกศิษย์ด้วยแล้วก็ไกด์หลายๆท่าน
ครับ ครับ ครับ
ที่เขาเอาของจะไปขายเขามาให้ครูเดียวปลุกให้
ครับ
ครูเดียวก็เลยปลุกให้แล้วพอปลุกเสร็จเรียบร้อยก็เรียกน้องท่านเนี้ย
ครับ
ออกมาแล้วครูเดียวก็ทำพิธี
ฮะ
เดี๋ยวมีรูปประกอบให้พอทำพิธีปุ๊บเชื่อไหมมหัศจรรย์มากเลยอะทุกคนตกใจหมดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ ยังไงฮะ
ทำไมครับ
ธูปเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ติดหน้าผากนะคะ
ครับ
สมมุติอันนี้คือหน้าผากนะ
ครับ
อ่า
ธูปอยู่ระดับเนี้ย คือมันมีช่องช่องว่างอะเออช่องไฟ
ช่องช่องอ่า
ช่องว่างแล้วครูก็ทำพิธีสวด
ไฟระหว่าง ครับ
ครับ
เชื่อไหมคะหน้าผากของน้องท่านเนี้ย เป็นรูปธูปประทับ เหมือนองค์พ่อปู่ครูเดียวเนี่ยประทับไว้ให้เหมือนประทับยันไว้ว่าจะได้ไม่ต้อง
ประทับไว้ให้ เจออีกเอาลงอีกโอ้
องค์อีกอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยคนที่องค์เข้าหรือของเข้าอะไรพวกอย่างเงี้ยนะถ้าเจอคนที่ทำออกไม่ได้นี่บางคนเป็นบ้าเลย
ครูเดียวเห็นไหมว่าเป็นองค์ไหน
ครั้งแรกที่แชกงอ่ะเป็นเหมือนแฝงแต่ฝั่งมาเก๊าเหมือนเป็นองค์เทพที่ แต่ว่าไม่ได้องค์เทพแบบองค์ใหญ่ๆนะเป็นองค์แฝงอ่ะเป็นเหมือนองค์แฝง
ครับ องค์แฝง
ชื่อว่าคนที่เขาองค์ลงเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะจิตใจเขา
จิตเขาอ่อน
จิตอ่อน
จิตอ่อน
ซันกับบอสเคยไปพวกงานสวดพานยักษ์หรือว่าไหว้ครูอะไรมะแล้วแล้วเออแล้ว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 เห็นคนรำอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปครอบครูอย่างนี้ป่ะครับ
อ่าเคยเคยดูในอินเทอร์เน็ตดูครับ
มะเออ ใช่อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราก็ต้องดูด้วยใช้วิจารณญาณแต่เรื่องนี้มันมีจริง
ครับ ครับ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มีจริงบนโลกใบนี้มันมีจริง ทุกคนเนี่ยคือมีองค์ อาจจะมีสายยานอะไรเข้ามา แล้วบางครั้งจิตเราลอยหลุดไปให้อ่อนเนี่ยก็เข้าได้ง่าย
อืม
ๆ เลย ง่าย ๆมากๆ
ก็คือเข้าง่ายมากถ้าเราจิตอ่อน
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปไปโมที่ต่างประเทศนี่หลังหลังจากกลับมานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ทุกคนโทรก็มาเล่าว่างานปังกันทุกคนนักแสดงอ่ะโทรมาเล่าเลยว่างานเยอะมาก คือขอแค่ครูเดียวไปยืนอยู่อ่ะบอสกับซันยืนอยู่ข้างครูเดียวซันกับบอสยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วแล้วยืนไหว้อ่ะแค่ครูเดียวครอบอยู่ตรงข้างเนี้ยหนูก็ขอสำเร็จแล้ว
ครับ ครูเดียวมีทริปอีกไหมครับ
ฮะ
พี่ซันไปไหมล่ะ
<laughs> ไปเลยมะอยากไปเลยมะ
รอคุณเดียวจัดทริปอีกรอบเดี๋ยวจะไปด้วยนะ
เออไปเลยไปเลยไปเลยไปด้วยกันเลย
เห็นว่าครูเดียวเนี่ย ช่วยคนที่เป็นหนี้นอกระบบแต่ขอแค่ค่าครูห้าบาท
เออ ครูเดียวอ่ะไปทำพิธีขมากรรมปกติอ่ะ
ครับ
ครับ
อาชีพเอองานของครูเดียวเกือบทุกวันเนี่ย
ฮะ
ทั้งดูดวงแล้วก็ทำพิธีแต่ก็ทุกที่ทำประจำคือพิธีขมากรรม
อืม ขมากรรม
ปรากฏว่าพิธีขมากรรมครูเดียวต้องไปทำที่วัดวันนั้นน่ะแล้วมันจะมีช็อตอยู่ช็อตหนึ่งช่วงขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งที่ลูกศิษย์ต้องถอนกรรมด้วยตัวเองโดยที่ครูเดียวเป็นคนบอกแล้วตอนที่ถอนเนี่ยถอนใครถอนมันเพราะ
อืม
ครับ
กรรมใครกรรมมันถูก
ครับใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องไหม
ใช่ใช่
กรรมคุณสร้างมาเองคุณก็ต้องถอนด้วยตัวเองเองไอ้พวกที่ไปเจอหมอดูว่าเอาเงินมาห้าพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วเดี๋ยวถอนให้
ต้องถอนเอง
อืม
ไม่มี
อืม
ไม่มีกรรมใครกรรมมันต้องถอนด้วยตัวเองคุณมาหาครูเดียวก็จริงคุณเสียค่าครูให้ครูเดียวก็จริงแต่คุณก็ต้องมีช่วงช็อตที่คุณต้องถอนเองและครูเดียวอยู่ด้วยไม่ได้
ครับ
เพราะเหมือนกรรมคุณมากระทบครูเดียว
อ๋อ อ่าอ่า
ครูเดียวก็ต้องออกมารอข้างหน้าโบสถ์
ครับ
ครูเดียวก็เลยมานั่งรอในรถซึ่งอยู่ประตูหน้าโบสถ์เลยอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ระหว่างนั่งปุ๊บก็เหมือนเราเป็นคนเฝ้าพอดีโบสถ์เนี้ยเขาไม่ได้เป็นโบสถ์ที่คนเปิดตลอดครูเดียวขออนุญาต
ครับ
ครับ
ใช้ก็ปรากฏว่ามีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคนผู้หญิง
ครับ
พอขี่มาถึงปุ๊บเขาก็คงจะเดินเข้าไปในโบสถ์แล้วครูเดียวเห็น ครูเดียวก็เลยรีบดักเอาไว้เพราะว่าอยู่ในพิธีคนเข้าไม่ได้ไงเ
ครับ
ครับ
พราะถ้าเข้าไปปุ๊บนะเกิดเรื่องเลย เดี๋ยวคนเหล่านั้นจะรับกรรมของ คนที่กำลังทำอยู่
อ๋อก็คือ
คือเข้าไปในโบสถ์ไม่ได้เสร็จแล้วพอครูครูก็เลยเบรกไงพอเบรกปุ๊บ เขาก็ถามครูว่าเออครูบอกว่าเข้าไปไม่ได้นะคะกำลังทำพิธีเขาถาม น้องเขาก็เออพี่กับลูกเขาก็ถามต่อว่ากำลังทำพิธีอะไรคะอะไรเงี้ยบอกอ๋อเขามาทำพิธีขมากรรมค่ะเขาบอกอ้าว ของหมอดูที่ไหนคะเนี่ยบอกอ๋อในเพจสายมูกับครูเดียวค่ะ
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้บอกเวเรานะเพราะว่าเราใส่ชุดขาวไม่ได้แต่งหน้าด้วย
ครับครับครับ ครับ
คือโชคดีเป็นคนที่คนจำไม่ได้
ครับ
ครับ
พอออกไปแล้วเราก็แกะออกมันไม่มีใครจำได้เป็นคนแล้วปรากฏว่าพอเสร็จน้องเขาก็ขึ้นรถไปเลย
อ่า
ไม่ถึงห้านาทีขี่
ขี่รถกลับมา
ขี่รถมา
ครับทีนี้กลับมา
เอ้ากลับมาหา
จริงๆแล้วครูเดียวกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ในรถเพลินๆตกใจสตาร์ทรถอยู่ตกเขามาเคาะกระจกตึ้งๆแล้วเขาก็ยิ้มเลยนะจากที่เมื่อกี้ไม่ยิ้มเขายิ้มแล้วเราก็เปิดเราก็งงไง
ครับ ครับ
มีอะไรคะ
อะไรกันเลยครับเนี่ย
เราก็เลยงงไงว่ามีอะไรคะอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกเขาว่าตอนนี้ยังใช้โบสถ์ไม่ได้นะคะเดี๋ยวให้เขาทำพิธีทีเสร็จ
ครับ
ครับ
แล้วค่อยค่อยมาพิธียังไม่เสร็จนี่ว่าก็เราบอกเขาอีกต้องเป็นชั่วโมงก็เลยเปิดประตูลงไปถามเขาก็ยกมือไหว้เลยเขาบอกว่า
อ่า
อันนี้ครูเดียวใช่ไหมคะในเพจบอกอ๋อค่ะเขาบอกเขาบอกว่ามีเรื่องอยากให้ช่วยบอกว่า
อ่า
พี่คะคือครูเดียวจะเป็นคนอย่างนี้นะ
ครับ
อย่างถ้าถ้าซันกับบอสมาเจอครูเดียวข้างนอกแล้วบอกครูเดียวดูให้ผมหน่อยครูเดียวไม่ดูให้นะ
ครับ อ่า
ครับ
เพราะว่ามันมีกรรมกระทบอะไรหลายอย่างถ้าเราไม่ได้ขึ้นธูป
อ่าครับ
แล้วครูก็เลยบอกว่าจะให้ช่วยใช่ไหมแต่ครูเดียวช่วยไม่ได้นะ แต่จริงๆอ่ะเตรียมช่วย
เตรียม
ครับ
แต่เราก็บอกว่าครูเดียวช่วยไม่ได้นะ
ช่วย
ครับ
ครับ
เราก็ต้องพูดเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาได้ยินก่อน
ครับ
เราไม่ได้ช่วยครูเดียวไม่ได้ช่วยนะคะ
ครับ
ครับ
ขอเป็นครูเดียวขอแนะนำ
อ่
อืมๆ
อ่า
าให้คำ
แนะนำให้คำแนะนำ
เราก็เลยบอกว่าพี่กำลังเดือดร้อนเพราะพี่เป็นหนี้นอกระบบใช่ไหม
แนะนำ
ครับ
เขาบอกว่าใช่ พี่เสียรายวันอยู่ใช่ไหมอุ้ยครูเดียวผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
ครูเดียวกว่าจะมายืนตรงนี้ผ่านอะไรมาเยอะมาก
เจอเยอะ
เพราะว่าปู่เขาให้เราเจอเพื่อที่มาเข้าใจคนที่เราต้องดูแล
ครับ ครับ
พวกมนุษย์ผู้คนที่เดือดร้อน
ครับ
ครูก็เลยบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ไปแก้อย่างนี้อย่างนี้นะบอกงี้เลยนะแล้วสักพักแป๊บหนึ่งพอเขาตกใจว่าเราถ่ายปุ๊บเขาก็บอกว่าช่วยดูให้ลูกเขาหน่อยบอกว่าลูกพี่โดนของ
ครับ
อ๋อเหรอโดนของด้วยเหรอ
อยู่ในท้องเราก็พูดอย่างนี้เลยนะเสร็จพอพูดเสร็จก็บอกให้ไปแก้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 พอบอกวิธีแก้เสร็จเรียบร้อย
โดนของด้วย
ครับ
เขาก็บอกว่าครูเดียวครูเดียวจะรีบกลับหรือเปล่าบอกมีอะไรเหรอคะรออยู่ตรงนี้นะบอกทำไมเดี๋ยวหนูจะขับรถไปที่ร้านร้านอะไรร้านก็อยู่หน้าวัดก็บอกมีอะไรหนูจะไปเอาไก่ต้มน้ำปลามาให้บอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอามาทำไมเอาไว้ขายเพราะเขาเดือดร้อนคุณต้องขายไม่ต้องมาให้ครูเดียวครูเดียวไม่เคยรับของใครอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าพี่มีเงินคนละบาทไหมบอกเขาก่อนว่าขอคนละบาทมีไหมเขาบอกเขาไม่มีเงินแต่ในกระเป๋าเขามีเหรียญห้าสองเหรียญ
อืม
ครับ
ก็เลยถามว่าครูเดียวขอได้ไหม
ครับ
ก็ถามว่าไอ้เหรียญห้าสองเหรียญเนี่ยเสียดายไหม
ฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่เสียดายไม่เสียดายแน่นะมันครูเดียวขอก็เลยแบมือสองมือลูกสาวเขาก็วางมาแม่เขาก็วางมาแล้วก็กำแล้วสวดสวดเสร็จแล้วก็ให้พี่แบมือ วางกลับไปที่มือเขาแล้วครูเดียวก็บอกว่าเอาไปหยอดตู้ในวัด ให้ครูเดียวเพื่อให้ครูเดียวไม่ต้องรับกรรมกระทบ
ครับครับ
อาครับ
ให้ครูเดียวไม่เดือดร้อนที่แนะนำไป
ที่จะช่วยอ่า
อีกสองวัน ขับรถไปผ่านหน้าร้านไก่ต้ม ก็เลยแวะอุดหนุน
ครับ
ฮะ
สั่งไก่ต้มน้ำปลาห้าตัว ไปถวายพระ
อืม ครับ
แล้วก็ไปแจกแล้วก็อีกวันก็ไปถามเขาว่าเขายกเขาเขามาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ก็คือยกมาเลยอ่า
ในบ้านวิ่งออกมาเลยค่ะมายกมือไหว้
ฮะ
แล้วก็บอกครูเดียว คือเราอยู่ในชุดขาวเขาจำได้แล้วเพราะว่าทำขมากรรมเขาจำเพราะครูเดียวไม่ได้แต่งหน้า
ครับ ครับ
แต่เขาจำครูเดียวได้เพราะว่าเขาก็ออกมาเขาก็บอกว่า
จำได้ละ
ครูเดียว ดีมากเลยค่ะนี่นอกระบบที่เคยทวงทุกวันแล้วหยุดดอกค่ะ
อ๋อ
เหลือผ่อนแต่ต้นเขาบอกเขาเบาตัวเลยอ่ะแล้วขายดีมากวันนั้นอ่ะแวะไปซื้อตอนนี้เขามีขายคอหมูย่างขายไก่ย่างทั้งไก่ต้ม คนเต็มเลย
เต็มร้านเลย
เจอครูเดียวนายกมือไหว้แล้วลดทุกครั้งที่ไปซื้อบอกอย่าลดขายเหมือนเดิม
ฮะ
แล้วชอบจะให้ฟรีบอกไม่ต้อง เก็บเอาไว้เราครูเดียวไม่ไปเบียดเบียนใครอยู่แล้ว
เพราะเราต้องทำหากินอ่าใช่
ก็เลยแบบเนี่ยเป็นเคสที่ทำแล้วแบบมีความสุขมากเลยอ่ะ
อืมเราได้ช่วยคนนะครับ
ได้ช่วยคนครูเดียวช่วยคนอยู่แล้วเพราะเราเป็นครูเนาะตั้งแต่เด็กเราก็ช่วยเหลือเด็กนักเรียนช่วยเหลือผู้ปกครองเด็กที่ที่เขาลูกเขาเกเรเลยเขาก็มาหาครูเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับอย่างเคสนี้คือเขาเป็นหนี้เยอะไหมครับ
อันนี้เราไม่ได้ถามในรายละเอียดว่าเขานี่แต่ว่าต้องเสีย
ครับ
ดอกเบี้ยรายวันอะ
เราเสียทุกวันอะแพงแพงมากมันต้องจ่ายทุกวันเนาะ
ซันคิดดิเป็นรายวันอะ
แล้วคนแบบหาเช้ากินค่ำอะ
ครูเดียวผ่านมาหมดแล้วนะชีวิตอยู่สบายๆมาเป็นหนี้นอกระบบ
อ๋อจริงเหรอ
เอาจริงดิโอ้โหไม่อยากจะพูด เพราะเขาต้องการทำให้ครูเดียวเป็น
เราเหมือนว่าเขาต้องการให้เราได้แบบเรียนรู้เรียนรู้ก่อน
มาเจอ ใช่แล้วก็ถึงจะมาช่วยคนได้นี่ไง
ครับครับ
ไอ้แล้วแล้วค่าครูนี่มันมันสำคัญไหมครับมากน้อยขนาดไหนเพราะอะไรครับครูครับ
โอ้โห อย่างเงี้ยค่ะบอสครูเดียวจะบอกให้ว่าค่าครูสำคัญมาก
ครับ
ครูเดียวบอกก่อนเลยนะบอกแทนหมอดูหลายๆท่านเลย
ครับ
ครับ
ครูเดียวอะประสบปัญหาคืออะไรป่ะคนชอบมาให้ดูดวงให้
ครับ
แล้วไม่จ่ายค่าครูรู้ไหมว่าค่าครูที่ครูเดียวต้องเก็บเพราะอะไรเมื่อก่อนน่ะ
ฮะ
ที่ครูเดียวไม่ยอมเป็นหมอดูมาทั้งชีวิตเพราะว่า
ครับครับ
เวลาครูเดียวดูให้ครูเดียวถ่ายเป็นเลือด
อุ้ย
ครูเดียวแบบกระทบกรรมอะกรรมกระทบแล้วครูเดียวชอบแบบทำขมากรรมสมัยก่อนเมื่อสามปีก่อนเคยทำให้หลายท่านเลย
ครับ
ทำแล้วไม่คิดตังค์ ปรากฏว่าเรารับกรรมกระทบเยอะมากครูเดียวเจอเยอะเจอเยอะจริงๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเยอะมากๆปรากฏว่าพอเสร็จแล้วครูก็เลยมีความรู้สึกว่า
รับกรรมจากเขามาอะไรเงี้ย
ถ้าค่าครูไม่ให้มันไม่ได้จนตอนหลังปู่บอกว่าคุณต้องเก็บค่าครูและแบ่งค่าครูเอาไว้ใช้ของตัวเองเพราะมันก็คืออาชีพครูเดียวใช่ไหมการที่ครูเดียวมานั่งช่วยเหลือคนดูดวงเป็นชั่วโมงชั่วโมงต่อคนแล้วทำขมากรรมสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยมันเสียเวลาครูเดียว
ครับ ฮะ อ่าฮะ
คือส่วนหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยครูก็ไปทำบุญ
ไปทำบุญ
ทำบุญให้เราไปยุ่งกับกรรมคนเนาะเขา
อืม
ไปแตะของเขา
คือแต่ละคนมีเจ้ากรรมนายเวรไงแล้วครูเดียวไปเปิดดวงไปช่วยเขารอดไงเหมือนกับเนี่ยครูจะเล่าให้บอสกับซันฟังว่าเหมือนกับวันนี้ทั้งบอสทั้งซันน่ะมีเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร
ครับครับ ของตัวเอง
ครับ
และเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยกำลังเอาปืนยิงเราอยู่เนี่ยแล้ววันนี้ครูเดียวนั่งอยู่เนี่ยครูเดียวเห็นน่ะเฮ้ยบอสกำลังเขาจะยิงนะซันเขาคงจะยิงซันนะแต่ครูจูงมือบอสกับซันหนีไปคนละทางอ่ะ
อ๋อ ฮะ
หนีในทางที่เขา ที่เขากำลังจะยิงอ่ะ
ครับ
แล้วเราสองคนรอด
ครับ
ฮะ
นึกออกปะจริงๆแล้วเราสองคนจะต้องรับกรรมถูกไหมแต่ครูเดียวพาเราหนีกรรมมา
จะต้องโดน ครับ
แต่ก็กลายเป็นเองใช่ครับ
เขาก็มายิงครูเดียวแทนไงเข้าใจไห
อ่าเขาก็จะ
อาจจะแบบเอ้ย
มคะเนี่ยครูเดียวให้อธิบายง่ายๆอย่างเงี้ย
ตาม อืมอืมอ่า
ดังนั้นเนี่ยค่าครูสำคัญมากเวลาลูกศิษย์โทรมาแล้วชอบแล้วครูเดียวไม่ตอบเนี่ยครูเดียวจะบอกทุกครั้งเลยว่าไม่ต้องตอบครูเดียวถึงบอกปู่ตั้งแต่วันที่ครูปวารณาที่จะเป็นหมอดูครูบอกเลยว่าขอให้ลืมทุกเรื่องที่ดูครูลืมจริงๆนะ
ครับ อืม
ครูไม่ไม่จำเลยแล้วเวลาใครโทรมาถามครูจะจำไม่ได้ด้วยแล้วครูก็จะไม่ตอบเพราะมันจำไม่ได้มันปวดหัวครูจะไม่จำแล้วครูก็บอกว่าห้ามถามเลยเพราะสาเหตุคืออยากให้ทุกท่านที่ดูรายการนี้อยู่อะ
ฮะ มันอ่า
ครับ
ทราบเลยว่าเราเป็นหมอดูแต่ไม่ใช่เจอครูเดียวหรือเจอหมอดูท่านไหนแล้วให้เขาทาย
ครับ
ไม่ได้นะคุณต้องให้ค่าครูค่าครูสำคัญมากเพราะเขากำลังไปเปิดกรรมคุณไปทายคุณเขาก็จะได้รับกรรมกระทบ
ใช่
พอครูดูเต็มตัวปุ๊บปู่บอกว่าให้ครูคิดตังค์เลยครูก็คิดคิดเลยนะ
ครับ
คิดเสร็จแล้วแต่หลังจากนั้นก็เบาบางลงเพราะครูมีพ่อปู่กับแม่ย่าคอยรักษาร่างให้ด้วย
เห็นว่าครูเดียวเนี่ยมีครูบาอาจารย์มาบอกทางในเหมือนติดต่อทางในนี่คือยังไงฮะ
มีก่อนที่ครูจะมานั่งเนี้ย ทุกคนต้องมีครูบาอาจารย์ถ้าจะเป็นหมอดูเป็นอะไรเนาะครูเดียวก็มีครูบาอาจารย์ครูจะมีในรูปของพระ
อ่า ครับครับ พระ
เกจิอาจารย์พระดังๆพระหลายท่านแล้วก็
ครับ
มีคนธรรมดาที่สอนศาสตร์แต่ว่าสอนได้นิดเดียวที่เหลือคือเป็นทางพระสื่อจิตเหมือนปู่เขาลงครูขมวดของหลายๆพระอาจารย์มาแต่ว่าพระอาจารย์ครูมีมรณภาพไปหลายท่านแล้วนะ
ครับ
พอให้วิชาครูก็มรณภาพ
อ
อืม
ให้วิชาอืย่างเอ่อหลวงตาตีให้วิชาผูกจิตไม่ถึงเจ็ดวัน
ม
ท่านก็มรณภาพ หลวงพี่ก้อยให้วิชาเทียนจักรพรรดิ
เทียนจักรพรรดินี่คือคืออะไรอะ
เทียนจักรพรรดิเป็นพิธีพิธีหนึ่ง ที่ทำแล้วยกชีวิต
อ๋อเทียนจักรพรรดิคือพิธีพิธีหนึ่ง
ก็คือ
พลิกชีวิต
พลิกชีวิต
เป็นวิธีเกี่ยวกับเสริมดวง เราอย่างนี้นะครับเสริมดวงอ๋อ
เสริมดวงใช่ยกคือยกชะตาชีวิตแต่คุณต้องทำขมากรรมมามากพอครูถึงจะทำให้
เอา
อ
ก็คือ
เชื่อไหม
ืม
ยาก
เทียนจักรพรรดิเนี่ยยังไม่ทำให้ใครเลย
ยังไม่มีใครทำ
ทำให้ตัวเองคนเดียว คนเลยรู้จักครูเดียวนี่
อืม
มีแต่คนตื้อพี่สาวนี่อยากทำมากไม่ทำยังไม่ทำให้
ก็ แต่ยังไม่ทำให้ใครเหมือนว่า
ตอนนี้ยังเหลือหลวงปู่ดุสิตที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ครูเดียวเรียกหลวงปู่ดุสิตหลวงปู่คือพระ
ฮะ ครับ
ครับ
นะแยกก่อนนะก็คือหลวงปู่โทรมา
ครับ
คุยแล้วพอคุยท่านคุยเรื่องงานพอคุยเสร็จเราก็เลยได้คุยเรื่องนี้ไงท่านก็บอกว่าเนี่ยคาถาอยู่ในตัวโยมแล้วก็คือให้กลับไปใช้คาถาเดิม
อืม
อ๋อ
แล้วจะไปเปลี่ยนทำไมวะก็งงเออ
อ๋อ จะไปเปลี่ยนทำไมเออก็ใช้อันเดิมที่เขาสอนมา
ก็ใช้อันเดิมแล้วก็บอกว่าคาถาโยมดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็บอกคาถาหลวงปู่เพราะเราเป็นลูกศิษย์ท่านอยู่แล้วด้วย
ครับอืม
อย่างน้อยคือท่านรู้อยู่แล้วไงเหมือนเห็นปะสื่อเหมือนเหมือนคล้ายๆองค์พ่อปู่ในตัวครูรู้ว่าครูกำลังจะเดินผิดทาง
ครับ
ครับก็เลยตักเตือนบอกกล่าว
นึกออกไหม ก็ให้หลวงปู่ดุสิตโทรมาเฉยเลยแปลกมากเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่สร้างชื่อให้กับครูเดียวคือตัวเลข
เป็นมายังไงครับครูเดียวครับ
ศาสตร์ตัวเลขใช่ไหมคะจริงๆแล้วเริ่มต้นเลยขอเล่าตั้งแต่
ครับ
ครับ
ต้นก่อนว่า
อ่าฮะ
ตัวเลขของครูเดียวเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยเกิดตอนอายุแปดขวบ
ครับ
ครูเดียวตกรถ
อืม
สมัยโบราณเขาจะมีประกวดเทพีสงกรานต์
ฮะ
นางนพมาศทุกปีครูก็จะยืนอยู่หน้าบ้านก็จะเห็นรถกระบะแห่
ครับอ่า
รถแห่เนาะก็จะมีนางงามอยู่บนรถท้ายรถนั่งแล้วก็โบกมือ
อ่า
โบกมือใส่ชุดสบายเนาะเราก็ จินตนาการเป็นนางงาม วันนั้น <laughs> พอดีครูเดียวไปที่โรงหนังซึ่งเป็นของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
ครับ
แล้วไปตอนกลางคืนก็ขี่จักรยานไป
ครับ
อ่า
แล้วปรากฏว่าคุณพ่อมารับกลับคุณพ่อก็บอกว่าให้เอาจักรยานขึ้นรถให้หมดขึ้นรถกระบะ
อืม
แล้วครูก็ทะเลาะกับน้องแย่งกันที่จะขึ้น
ขึ้นข้างบนจักรยาน
นั่งบนจักรยานจักรยานเฟรสสันพวกหนูคงน่าจะไม่รู้จักแล้วที่แบบ
ไม่น่าจะไม่ทันครับ
ที่มันถ้าเกิดคนสมัยสี่สิบลงเออสี่สิบขึ้นไปน่าจะรู้จักจักรยานเออเฟรสสันครูก็งัดขึ้นแล้วครูก็ขึ้นไปแล้วเออพี่เลี้ยงเขาก็นั่งจับอยู่
ครับ
ครับ
ครูก็ขึ้นไปนั่งหน้าโบกมือ
อ๋อ
แต่น้องอะไปนั่งข้างหน้าข้างในแล้วทะเลาะกันจนสุดท้ายครูชนะครูก็ได้ไปนั่งโบกมือข้างบน
ครับ เราเป็นพี่เนาะเราต้องได้อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออชนะ <laughs> เราต้องได้เราก็ได้ โบกมือเนี่ยแหละวิบากกรรมเรา <laughs> กำลังจะเยือนก็ว่าจังหวะที่คุณพ่อเลี้ยวโค้งเบามากไม่ได้นั่นเลยอะรถไม่ได้เพราะวิ่งอยู่ในตลาดถนนที่มัน
ครับ ครับ เล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
เล็กๆที่มันไม่ได้ขับเร็วคุณพ่อไม่ขับเร็วอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเลี้ยวช่วงจังหวะเลี้ยวเนี่ยแรงถ่วงอะจาก
แรงเหวี่ยงมันเหวี่ยง
แรงเหวี่ยง
จักรยานมันล้ม
อ่าอ่าครับ
อ่า
ตัวครูเดียวลอยลงไปที่ถนนแล้วไปนอนก็ก็อย่างนี้เลยอะแก้มเนี่ยแนบแล้วตอนนั้นเหมือนไฟที่กำลังดับ จริงๆ
คือภาพตัดเลยใช่ไหมฮะ
เหตุการณ์วันนั้นกับวันนี้ยังจำได้อยู่เลยเหมือนภาพตัดน่ะเป็นภาพดัดปุ๊บเลย
อ่า บึ๊บ
แล้วสุดท้าย ก็ติดขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วครูเดียวก็กระเพกกระเพกเดินไปที่รถเพราะเขาไปมุงอยู่กันที่รถไงพี่สาวจะช่วยครูเดียวขาไปติดที่ล้อรถจักรยานแล้วลากไปกับถนน
โอ
คนเขาก็เห็น้พี่สาวไม่เห็นครูเดียว
อ่า
แต่พอเดินไปไปเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรเลยเหรอครับ
ปกติ
ไม่เป็นอะไรเลย
เฮ้ยตอนนั้นกี่
ตอนแปดขวบก็พอครูลุกขึ้นมายืน
แปดขวบ
ครับ
เดินปุ๊บ เห็นตัวเลขเลย
พอครูเดียวเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นปุ๊บก็เห็นตัวเลขขึ้นมาเลย
มันมัน
ตัวเลขตั้งแต่นั้นก็เห็น
มันเข้ามาแบบ
มันเป็นภาพเห็นดีกว่า
เป็นภาพลอยขึ้นมาเลยเหรอครับ
แล้วก็แล้วก็ได้เจอผู้คนได้พูดเกี่ยวกับตัวเลขได้เห็นตัวเลขแล้วพยายามบอกทุกคนว่าเราเป็นนางฟ้าตกมาจากทุกคนก็หาว่าคุณเดียวบ้า